ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ การรับมือกับปัญหาในความสัมพันธ์ ซึ่ง random นี้นะคะ เนื้อหาเรื่องราวเนี่ย คุณอาจจะเผชิญกับความคิดเยอะคิดมากในเรื่องราวความสัมพันธ์ หาจุดลงล็อกไม่ได้มานานนะคะ บางทีเอาเวลาไปทำงานก็แล้ว ปรับตัวก็แล้ว เที่ยวกับเพื่อนก็แล้ว ปัญหาก็ยังไม่จบสักที บางคนคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็คิดถึงปัญหาอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถวางเขาลงปลงได้จากจิตใจสักที แต่ว่ามันมีช่วงเวลาที่เหมือนกับเงียบๆหายๆกันไป แล้วก็กลับมาหากัน แล้วก็นิ่งกันไปอีก ทำให้คุณรู้สึกย้ำคิดย้ำทำย่ำอยู่กับที่ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเป็นเรื่องเป็นราวสักที และมันเหมือนตัวคุณเองอะค่ะ อยู่ในจุดที่มี passion นะ อยากไปต่อ แต่อีกฝั่งมามาหายหายก็เลยไม่รู้ว่าตกลง passion เรามันเท่ากันไหมนะคะ จังหวะเวลาที่เขาดีก็ดีใจหายนะคะ เวลาเขาจะหายก็หายไปเลย เป็นฤาษีเข้าป่านะคะ เก็บเงียบไปกินผลไม้กินกล้วยอยู่ในป่านะคะ ไม่สนใจคุณเลยทีเดียวเชียว คราวนี้การรับมือกับความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับคุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง เชื่อมั่นในศักดิ์ศรี ความเป็นตัวตนของคุณที่ดี และคุณสามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ด้วยนะคะและมันเหมือนกับให้มองเขาเป็น partner ในชีวิต ไม่ใช่คนที่จะมา support หรือว่ามาเป็นอะไรให้กับคุณ หรือคุณจะต้องเป็นอะไรให้กับเขา แต่ให้มองแบบ win-win นะคะ เป็นเพื่อนกันและเป็นแฟนกันได้ เป็นลักษณะที่เหมือนคบแบบแฟนแต่ดูแลเหมือนเป็นเพื่อน เป็นคนคุยแต่ว่า take ความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะ จะไม่ทำอะไรที่มันดูต้องมารออีกฝ่ายอะค่ะว่าเขาจะโอเคไหมหรือเขาจะเอาอันนี้ไหมหรือเขาจะเอายังไง เหมือนให้คุณสนุกกับเส้นทางของคุณสนุกกับความสัมพันธ์เวลาที่เขากลับมา และอยู่ได้ด้วยตัวเองเมื่อเขาจากไป และมันจะมีบางอย่างที่เหมือนความลำบากในการกลับมากลับไปเนี่ยมันใกล้จะจบลงแล้วนะคะ จะมีการกลับมาคืนดีกลับมาอยู่ด้วยกันที่มันดีมากขึ้น พัฒนาไปด้วยกันได้มากขึ้นแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนคือการรับมือด้วยการอยู่ตัวเองให้เป็น อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ อยู่กับตัวเองให้เป็น ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ บางครั้งคุณมีความฉุนเฉียว ความโกรธ ความโมโห ความไม่ชอบใจ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะส่งไปถึงอีกฝั่ง เราทำให้เขารู้สึกกลัว เพราะว่าพลังงานมันเหมือนต่างคนต่างเป็นคนที่เลือกเยอะ เป็นคนที่มีความ introvert เป็นพวกเก็บตัวเงียบ เลือกคบเพื่อนนี่ก็ว่าหนักแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีเพื่อนกับเขา แต่เลือกคบแฟนเลือกความสัมพันธ์นี้ยิ่งหนักกว่านะคะ บางครั้งคุณต้องกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวคุณ ความมั่นใจ ความฉลาด ความสง่างาม และไม่จุกจิกกับเรื่องราวบางอย่างนะคะ แล้วก็สื่อสารความรู้สึกของตัวคุณ บางครั้งต้องปรับพลังงานลบ หรือว่าความคิดลบในหัวของคุณออกไปบ้าง ให้คุณมีชีวิตที่สามารถจะเชื่อมโยงกับ ตัวตนของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นตัวของคุณเองเวลาที่อยู่กับเขาให้มากขึ้นนะคะ อย่าไปโฟกัสว่าจะทำยังไงให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณได้ จะทำยังไงให้เขารักคุณ เพราะถึงแม้คุณจะพยายามทุกอย่าง แต่เขาก็จะเงียบนิ่งและอาจจะมามาหายๆเหมือนเดิม ดังนั้นโฟกัสตัวเองดีกว่านะคะ เป็นตัวเองให้มีความสุขสนุกกับชีวิต และ enjoy กับความสัมพันธ์เวลาที่มีกันอยู่ และมันเหมือนมี บางอย่างที่เหมือนคุณอยู่ในอ้อมกอดของโชคชะตา อ้อมกอดของจักรวาล ดูแล support ให้ความรักความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันสามารถไปต่อได้ เพียงแต่ว่าบางครั้งมันต้องมีการรักตัวเองให้เป็นด้วย การกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาปล่อยวางความเจ็บปวด ความทุกข์ และก้าวออกไปสู่เส้นทางที่คุณชื่นชอบในความฝันความหวังอนาคตของคุณเองด้วย เมื่อไหร่ที่คุณ ปล่อยวางความคาดหวังนะคะ และเลือกความรักที่ไม่ต้องรู้สึกว่าเขาจะต้องมาทำอะไรคุณจึงจะรัก แต่ให้คุณเล่นให้สนุกใช้ชีวิตเหมือนเด็กๆอะค่ะ ที่รักได้ทุกคนแบบที่ไม่มีเงื่อนไข แบบที่ไม่ต้องมาถามว่าเขาทำดีกับเราหรือเปล่า หรือเขา มีอะไรที่ support เราหรือเปล่านะคะ บางครั้งเราไม่ต้องรอให้ใครทำอะไรให้อะค่ะ ถ้าเรารู้สึกรักก็แค่แสดงความรักออกไป ถ้าอยากเปย์ก็เปย์ได้นะ แต่ว่าถ้าหากคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันยังไม่เหมาะ ก็เก็บเอามาเปย์ตัวเองได้นะคะ กลับมามีความสุขรักตัวเองให้เป็น รักผู้คนรอบข้าง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่าง อย่างที่คุณอยากใช้ได้เลยค่ะ ปล่อยวางอดีตและเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง คุณเป็นเหมือนครูหรือผู้นำที่แข็งแกร่ง หรืออาจจะหมายถึงคุณเคยเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งภายใน เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆ เป็นจ่าฝูงนะคะ แต่ในวันนี้เหมือนความสัมพันธ์ทำให้คุณบั่นทอนตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว ไม่มั่นคง ไม่ไว้วางใจ ไม่แน่ใจในความเป็นตัวคุณเอง แต่เมื่อคุณรักให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่การให้เวลากับคนรักของคุณเท่านั้น แต่ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับสังคมและให้ความรักมันกระจายออกไปโดยที่ไม่ต้องรอคอยหรือคาดหวังความสัมพันธ์ใดๆ ก็แค่รักเฉยๆอะค่ะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่รู้สึกว่าคุณคาดหวังกับเขามากเกินไป หรือไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องแบบ รอเขาเท่านั้นน่ะ มันจะทำให้ต่างคนต่างผ่อนคลายความคาดหวัง ความกังวลใจในความสัมพันธ์ แล้วสิ่งนี้นะคะมันจะช่วยให้ความคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้มัน drop ลง และมันจะทำให้คุณมีโอกาสในการใช้ชีวิตของคุณอย่างแท้จริง ไปพร้อมๆกับการมีความสัมพันธ์ เพราะบางครั้งอะค่ะเวลาที่เราคาดหวังกับความรัก การ commitment และการโฟกัสในคนที่เป็นคนคุยหรือเป็นคนที่ดิวด้วยมากไป มันทำให้เราลืมที่จะเป็นตัวเอง ลืมที่จะแสดงความเป็นตัวเองออกมา ทำให้สุดท้ายยิ่งคบกันไปนานเท่าไหร่ยิ่งเหมือนไม่รู้จักกันเลย และยิ่งทำให้ตัวเรารู้จักตัวเองน้อยลงด้วย เพราะเรารู้สึกว่าคนที่เราแสดงออกไปมันเริ่มไม่ใช่เราละ มันเริ่มเป็นใครก็ไม่รู้ที่เราต้องพยายามสร้างภาพนั้นขึ้นมาในทุกๆวัน ซึ่งมันเหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเล่นคุณมีความสุข คุณไว้วางใจและคุณ อนุญาตให้ตัวคุณได้เป็นตัวคุณเอง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะมี feedback กับตัวคุณยังไงก็ตามที มันเหมือนจะรู้กันไปเลยอะค่ะว่าเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า เป็นคนที่อยู่ด้วยกันได้จริงๆไหม เพราะงั้นบางครั้งคุณต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ ได้รับโอกาส ได้รับ ความหมายในชีวิตที่มากกว่าแค่ความสัมพันธ์กับคนคนนี้ และใช้ชีวิตของคุณให้คุ้มค่านะคะ บางครั้งเมื่อคุณเงียบหายจากกันไปเนี่ย มันจะมีจุดที่เขากลับมาหาคุณอยู่บ่อยๆ และเหมือนเขาไปคิดไปทบทวนอะไรบางอย่างนะคะ เขาก็เลยนิ่งไปในความสัมพันธ์ บางครั้งเหมือนไปลองคุยกับคนอื่น หรือไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วมันไม่ work มันทำให้เขาคิดถึงคุณ ให้เขากลับมาหาคุณอีก ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องห่วงอาจจะไม่ใช่การให้เขามา commitment แล้วอยู่ยาว แต่หมายถึงการเสียเวลาในชีวิตของคุณที่มันอาจจะ ต้องเสียไปกับการรอคอยอะค่ะ คุณอาจจะต้องเอาเวลาในการรอคอยไปสร้างสรรค์สิ่งอื่นๆ ที่มันมีประโยชน์กับชีวิตคุณมากขึ้นนะคะ แล้วในวันที่เขากลับมา คุณก็จะเป็นคนที่มีความสดใส มี energy มีพื้นที่ให้สำหรับ ตัวของเขาและพื้นที่ให้สำหรับตัวของคุณเอง มันทำให้ชีวิตของเราอะมีความหมายมากขึ้น มีความสุข แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้มากขึ้น เวลาที่ ใครบางคนที่เราโฟกัสเขาจากไป เราก็มีเรื่องอื่นให้โฟกัส ให้ใช้ชีวิตของเราต่อไปได้ ก็จะไม่ได้มานั่งหยุมหยิมหรือว่าตามจิกตามทวง หรือมานั่งดราม่า โศกเศร้านะคะ กับคนคนนั้นมากเกินความจำเป็น ดังนั้นการรับมือค่ะ คือการรับมือกับตัวคุณเองเนี่ยแหละ ในเรื่องของการวางใจจากความสัมพันธ์ และการจัดการช่วงเวลาว่างๆในชีวิตที่เขาหายไปนิ่งไปนะคะ ให้มันเกิดประโยชน์สมบูรณ์สูงสุดในแบบที่จะพัฒนาชีวิตของคุณให้เจริญก้าวหน้า ให้เขารู้สึกเสียดายจนต้องกลับมานะคะ อย่าปล่อยให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเขาอยู่ไม่ได้ หรือเป็นของตายที่ไม่มีอะไรนอกจากเขา เพราะมันจะไม่ทำให้เขารู้สึกถึงคุณค่าของคุณ และมันทำให้คุณบั่นทอนคุณค่าของตัวคุณเอง ดังนั้นกลับมารักตัวเองให้เป็นค่ะ แล้วคนคนนี้จะกลับมา เพราะมันมีความรู้สึกเหมือนการคืนดี การผ่านพ้นวิกฤตความยากลำบากในชีวิต การเจริญรุ่งเรืองการก้าวหน้านะคะ บางทีช่วงเวลาที่เขาหายไปนะคะ คุณอาจจะ make money จนกลายเป็นเศรษฐีนี เศรษฐีประจำตำบลแล้วหรือเปล่า มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนชีวิตคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ เอาเวลามาพัฒนาชีวิตต่อยอดชีวิต และก้าวต่อไปในวิถีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ค่ะ และก็รักตัวเอง รักตัวเองในที่นี้คือคุณ ให้ความสำคัญกับ ความสัมพันธ์ต่อตัวเองนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราเหมือน มีความทุกข์ความไม่สบายใจ ส่วนใหญ่เราจะมานั่งดราม่าปรุงแต่งความทุกข์กันใช่ไหม กินมาม่าไปร้องไห้ไปดูหนังซีรีส์เศร้าๆไป ดูเพลงแบบสไตล์ดราม่าดราม่าอะไรแบบนั้น แต่ว่าเวลาที่คุณรักตัวเองอะค่ะ คุณจะรู้สึกไม่ได้ละ ฉันต้องมานั่งพัฒนาชีวิตของฉันให้ดีขึ้น มันมีอะไรที่ฉันขาดพร่องไป มีอะไรที่ฉันจะสามารถฮึดขึ้นมาเพื่อทำชีวิตให้ดีกว่าเดิม ถ้าหากเขาทิ้งไปมีคนอื่น เขาไปคุยกับคนอื่น ทำยังไงให้ฉันดูดีในแบบที่ฉันชอบ และสิ่งที่ฉันอยากเป็น และมันจะมีอะไรที่คุณพัฒนาตัวเองได้ คุณจะไม่เสียเวลากับการปรุงแต่งความทุกข์ให้กับตัวคุณ เพราะคุณรักตัวคุณที่สุด และรัก เส้นทางในชีวิตของคุณ ดังนั้นเมื่อไม่มีเขาคุณอย่าเอาเวลาในชีวิตไปทิ้งน้ำนะคะ เอาเวลาในชีวิตมาพัฒนา มาทำให้คุณรู้สึกถึงคุณค่าในตัวคุณเอง มาทำให้คุณรู้สึกถึงความสนุกความ enjoy ในชีวิต แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีขึ้น รวมทั้งความสัมพันธ์กับตัวคุณเองก็จะดีขึ้นด้วย และทุกอย่างนะคะ มันเหมือน ถึงคุณหรือเขาจะไปด้วยกันได้หรือไม่คุณจะได้ตัวคุณในเวอร์ชั่นที่คุณชอบ ชีวิตคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น และไม่เสียเวลาในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไปเปล่าๆนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการรับมือกับปัญหาความสัมพันธ์ในชีวิต การมามาหายหาย การคิดถึงกันแต่ทำอะไรไม่ได้ ก็เช่นนี้ล่ะค่ะ กลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง พัฒนาตัวเองต่อยอดเส้นทางในชีวิตของคุณเอง สนุก enjoy ให้พื้นที่สำหรับตัวคุณ และให้พื้นที่เวลาที่อยู่ร่วมกันกับเขาในวันที่เขากลับมา และมันมีลักษณะหน้าไพ่ของการคืนดีนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญอาจจะหมายถึง คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่ดีและเป็นตัวตนของคุณที่คุณรักตัวเองก่อน และเขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่ความทุกข์ความเสียใจของคุณได้หายไปจากมโนคติ มโนความคิด มโนในชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องมโนเรื่องดราม่าแล้วนะคะ คุณได้เวลารักตัวเองพัฒนาตัวเองและให้พื้นที่ในการมีความสุขกับชีวิตอย่างเต็มที่ และเมื่อไหร่ที่เขากลับมาก็แค่เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับคุณ และเป็นสิ่งที่คุณแชร์ความสุขให้กับเขา แต่คุณจะมีพื้นที่ในการสร้างความสุขของตัวคุณเองด้วยตัวเองได้ สิ่งนี้น่าจะเป็นคำตอบในการรับมือกับปัญหาที่ดีมากๆนะคะ และช่วยให้คุณสามารถที่จะ รู้ได้ว่า ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นที่คุณสามารถรักได้ ตัวคุณเองคุณก็รักได้ และควรจะรักให้ดีด้วยนะคะ และอาจจะมีสังคมอื่นๆ หรือว่าคนที่คุณเป็นผู้นำ คนที่คุณดูแล เพื่อนที่คุณเคยให้คำปรึกษา สิ่งเหล่านี้ค่ะ รอการช่วยเหลือจากคุณอยู่ เพราะงั้นคุณต้องรีบฮีลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้ดราม่านาน อย่าปล่อยให้อารมณ์ลบๆอยู่กับเรานาน และหากคุณต้องการ move on หรือสร้างพลังงานบวกตัดวงจรความคิดลบไปซะ แนะนำคอร์สนะคะ สิบสาม สิบสาม ตัดวงจรคิดลบสู่พลังบวก จะช่วยให้คุณสามารถ move on จากความเศร้า ความเสียใจ และถ้าหากคุณต้องการ move on จากเขา มันอาจจะช่วยคุณได้ เพราะมันจะทำให้คุณสามารถล้างพลังงานในอดีต และก้าวเข้าสู่วิถีชีวิตที่คุณตื่นรู้มากขึ้น มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น และขอให้คุณนะคะ ค้นพบรักแท้ภายในจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ และค้นพบเส้นทางแห่งความรักอันไร้เงื่อนไข การตื่นรู้ไปด้วยกันในเร็ววันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการติดตามรับชมรับฟัง และหากคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นชาวแสง Lightworker หรือ Twin Flame สามารถสมัครระบบ วี ไอ พี Channel นะคะ ในนั้นจะมีข้อความที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของชาวแสงและ Twin Flame เอาไว้ เพื่อให้คุณกระจ่างชัดในเส้นทางนี้มากขึ้น หากคุณต้องการปรึกษารับการโค้ชส่วนตัวเพื่อปลดล็อกนะคะ สามารถทักทายตามไลน์แอดข้างล่างได้เลย และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ